อ่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับผมสำหรับ โอ๊ตเจริญ การช่างครับ นี่ นี่ น้องเอฟน้องเอฟครับผมติดต่อ อ่ะ ใหม่ป้ายแดงครับผมสองพันยี่สิบห้านะครับผม เทอร์โบคู่ฮะ ฮีโน่ เจ โอ แปด ซี ใช้ปั๊มของดีตันนะ เออข้างบน เอา ดูแต่ท่อไอเสียเนี่ยก็กินขาดแล้วครับผมนะ เทอร์โบคู่นี่เครื่องยนต์ไม่ต้องเร่งแรงฮะ ไม้แกะกล่องครับ สวยจัดสวยจัด สับปากเขียวใช้ระบบยิงลมครับ นิ่มนวลมากครับผม รอบเครื่องยนต์นี่ค่อนข้างที่จะ รอบต่ำพอสมควรครับผม กำลังเทอร์โบคู่นะฮะ โอ้โหท่อไอเสียนี่ กินขาดเลยครับผม รถเจริญการช่างครับสองพันยี่สิบห้า อ่ะในระหว่างที่ดูรถเกี่ยวมาดูเทรลเลอร์กันหน่อยอ้าวป้าสวัสดีครับ โอ้เทรลเลอร์อย่างสวยเลย ทีมงานสุบินลั่นทุ่งนะครับ จัดมาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ร้าน
ต้นๆครับ
ร้าน
ล้านต้นๆเลยนะโอ้สวยจัดเลยเนาะ
ปูหินตาลใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม คิวสุพรรณ
ปูเท่าไหร่
สุพรรณครับ
จะเอาเอามาจากสุพรรณเลยนะคันนี้
อูช่างคิวสุพรรณ
อ๋อโอ้สวยมากเลย ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับผมอืม รอรอเลยรอรอนะฮะนี่ มันต้องคู่กันนะ รถสวยๆ ปากคล่องดีครับผม ช่วงล่างก็ ใช้ก้อนเดิมสองร้อยเลยนะครับ วัยรุ่นโอ๊ตเจริญนะครับผม เดินแบบนิ่มๆเลย อ่ามาแล้วครับ จวดๆกันเลยครับผม ก็ติดข้างคันนาเลยครับทุกคน อ๋อ ดันกันดีเลยครับ ทีมงานเสียสุบินเจ้าเก่าเจ้าเดิม เจอกันทุกปีครับผม ถ้ามาโซนอำเภอกระสังนี่ก็จะเจอแกนะครับ ทุกปีก็จะซื้อมาปีละคันปีละคันนะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ ปีนี้ก็จัดโอ๊ตเจริญ เข้ามาแล้วก็ไทยเจริญอีกหนึ่งคันนะครับ สุดจัดจริงนะครับ โอ้โอ้โอ้ไล่หนูแล้ว เจอหนูเขาแล้ว โอ้โอ้ได้ไหม เอ้ยเอ้ย ได้ไหมได้ไหม พี่พี่ ได้ไหมเอ่ย โอ้ แม่ ได้ของดีซะแล้วนะครับ จังหวะนี้ได้หนูไปหนึ่งตัวครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมได้ชมโอ๊ตเจริญ การช่าง สองพันยี่สิบห้า ครับผม เกี่ยวข้าวอยู่ที่อำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ ทีมงานเสียสุบินเจ้าเก่า นำโดยท่านผู้ใหญ่สมหมายสายสอน นายหน้าผู้จัดหางานนะครับผมยังไงก็ขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ไว้ด้วยนะครับผมนะ เอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ